เรียนคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธิมาบุญพจน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคูอินประชาคาร วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณ โรงเรียนหันษาแห่งหนึ่ง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูอังคณาเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนมาเล่าประสบการณ์ทำดีของแต่ละคนหน้าชั้นเรียนกันก่อน ดูซิว่าปิดเทอมที่ผ่านมา เด็กดีคนไหนทำความดีอะไรกันมาบ้าง ไหนมีใครอาสาเป็นตัวแทนมาเล่าเรื่องไหมเอ่ย คุณครูครับข้าวตังอยากเล่าประสบการณ์ทำดีของข้าวตังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ข้าวตังจะมาเล่าประสบการณ์ทำดีนะครับ เรื่องได้เกิดขึ้นตอนข้าวตังไปซื้อของที่ตลาดให้คุณแม่ ก่อนที่ข้าวตังจะไปตลาดทุกครั้ง ข้าวตังจะไม่ลืมตะกร้าคู่ใจของข้าวตัง เพราะข้าวตังจะไม่ใช้ถุงพลาสติก เพื่อช่วยลดสภาวะโลกร้อน ณ ตลาดสุขสันต์ แม่บอกให้มาซื้ออะไรนะ ลำไย มะนาว แล้วอะไรอีกนะ มะละกอ เงินก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วอะไรอีกนะ อ๋อ น้ำปลา ใช่ ว่าแต่ซื้อที่ร้านไหนดีล่ะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ไง และในขณะที่ข้าวตังกำลังเดินเลือกซื้อของให้แก่คุณแม่ ทันใดนั้นป้าสมศรีก็ได้ทำกระเป๋าเงินหล่น เอ๊ะนั่นมันกระเป๋าเงินนี่ ของใครกันนะทำหล่นไว้ตรงนี้ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้โหเงินตั้งเยอะตั้งแยะ ในเมื่อหาเจ้าของไม่เจอ เอาเงินนี้ไปใช้ดีไหมนะ ข้าวตังอยากได้หนังสือการ์ตูน รถบังคับ เครื่องบิน และลูกบอลจัง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเราใช้เงินนี้ก็เท่ากับว่าเราเป็นขโมยนะสิ คุณครูอังคณาสอนว่าเป็นเด็กดีต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพราะฉะนั้นเอาเงินในกระเป๋านี้ไปให้จ่าหนวดดีไหมนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น ข้าวตังจึงนำกระเป๋าเงินที่เก็บได้ไปมอบให้แก่จ่าหนวดเพื่อช่วยตามหาเจ้าของที่แท้จริง จ่าหนวดครับ อ้าวว่าไงข้าวตัง พอดีข้าวตังเก็บกระเป๋าเงินได้อะครับ แต่ตามหาเจ้าของไม่เจอ ก็เลยเอามาให้จ่าหนวดช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยได้ไหมครับ ได้เลยข้าวตัง เดี๋ยวลุงจะช่วยตามหาอีกแรงนะ ขอบคุณครับจ่าหนวด ไม่เป็นไรหรอก ตำรวจมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ลุงต่างหากที่ต้องขอบใจข้าวตังที่เป็นพลเมืองดี ไม่นำเงินที่ไม่ใช่ของตนเองไปใช้ และยังนำกระเป๋าเงินมาให้ลุงช่วยตามหาเจ้าของอีก บางทีเจ้าของอาจจะติดหนี้ก็ได้ หากไม่มีเงินใช้ ข้าวตังนี่เป็นเด็กดีจริงๆนะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เรื่องราวของข้าวตัง เก่งมากๆเลยค่ะข้าวตัง เป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะเด็กๆ การที่เรามีความซื่อสัตย์จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นที่เชื่อถืออาจเป็นที่ไว้ใจของคนอื่น ที่สำคัญชีวิตของเราก็มีความสุขด้วยค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง คนที่มีความซื่อสัตย์จะเป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักความจริง และความถูกต้องในการดำรงชีวิต ประพฤติตนตามความเป็นจริง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งกาย วาจา หรือใจ บุคคลเหล่านี้ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม วันนี้ข้าวตังก็มีเพลงมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้ทำดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้ทำดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย